บรรยากาศกำลังคุกรุ่น บรรยากาศกำลังมาคุเหลือเกินนะครับสำหรับสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ กับการที่คุณพลาดโอกาสในการขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้า นะครับ และพลาดโอกาสในการเอาชนะทีมที่น่าเสือชื่อชั้น นะครับ มันอยู่ในสถานการณ์ที่ทีมควรจะได้สามคะแนนแต่พลาดไปแล้วสองครั้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ มันมาจากการเปลี่ยนตัวที่ผมใช้คำว่าสุดท้ายมันไม่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นของรูเบน อโมริมครับ มันก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่านั่นไม่เท่าเรื่องของการที่สื่อเริ่มจะกดดันแล้ว ว่าทำไมคอบบี้เมนูถึงไม่ได้โอกาสลงสนาม ซึ่งเรื่องนี้รูเบน อโมริมก็ไม่ยอมนะครับ เขา โต้ตอบสื่ออย่างถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็แฟนบอลบางส่วน ก็เริ่มจะตั้งคำถามว่าแหละว่ารูเบน อโมริมคือคนที่ใช่หรือเปล่า แล้วก็บางส่วนของต่างประเทศก็เริ่มที่จะพูดถึงชื่อใหม่ๆบ้างแล้ว ทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประเด็นปีศาจแดงครับ วันนี้ก็มาติดตามข่าวสารกันเหมือนเดิมนะครับ อะไรที่ผ่านไปแล้ว นะครับ ก็ผ่านไป แต่ว่าข่าวสารที่มันสืบเนื่องต่อกันมาจากเกมเมื่อ คืนวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ มันก็ยังมีควันหลงอยู่แหละ มันก็ยังมีความรู้สึกที่ นักวิเคราะห์กูรูนะครับ แล้วก็ แฟนบอลก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็น ในแบบของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ คือบางผลงานไม่ดีเนี่ย รูเบน อโมริมก็จะต้องรับเยอะหน่อย นะครับ ด่านแรกที่เขาต้องเจอก็คือการตอบคำถามจากผู้สื่อข่าว นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่ถามอโมริมแบบดับเครื่องชนเลยก็คือไซมอนสโตน ไซมอนสโตนเรียกได้ว่าเป็นผู้สื่อข่าวที่แบบ กึ่งๆว่าจะเป็นกระบอกเสียงของสโมสรนะครับ ในบางเวลา แต่ว่าผมว่าในครั้งเนี้ยสโตนในฐานะผู้สื่อข่าวรุ่นใหญ่ครับแทบจะใหญ่สุดในห้อง press con แล้วอ่ะก็ถามแทนแฟนบอล โดยเฉพาะกับประเด็นของ คอบบี้เมนู นะครับที่ โอกาสลงสนามในเกมเจอกับเวสต์แฮมไม่มีเลย นะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่แบบอโมริมต้องการประตู นะครับทีมต้องการสกอร์ที่มันขาดหรือแม้แต่ตอนตีเสมอได้แล้วก็ต้องการประตูชัย แต่ว่าไม่มีคอบบี้เมนูในสนาม สโตนก็เลยกึ่ง กึ่งกึ่งครับว่าเขาจะยิงคำถามแบบเชิงวิจารณ์ หรือว่าจะบอกว่าเขา วิจารณ์ไปเลยตรงๆก็ได้ผ่านคำถามของเขานะครับ เขาตั้งคำถามในเชิงที่ว่าอโมริมอาจจะไม่ได้ให้โอกาสนักเตะ Academy มากพอ และเชียร์เลซี่ก็อาจจะเป็นนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งที่เขา น่าจะส่งลงสนามเสี่ยงบ้าง แต่ว่า ก็ ไม่ได้ส่งลงสโตนถามนะครับคือคุณเข้าใจใช่ไหมว่าทำไมเราถึงต้องถามถึงเรื่องคอบบี้เพราะว่าเขาคือนักเตะ homegrown ด้วยอโมริมบอกว่า ผมเข้าใจแน่นอนว่าผมเข้าใจคือหน้าที่ผมก็คือตอบพวกคุณนี่เรื่องนี้นี่แหละ แต่ผมก็พยายามจะตอบแบบเดิมนะครับส่วนพวกคุณเนี่ยก็ถามแต่เรื่องเดิมๆ ผมเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดนะ พวกคุณรักคอบบี้อันนี้ก็หมายถึงผู้สื่อข่าวนะครับที่ถามเข้ามาแล้วก็อาจจะแบบ ยิงไปถึงแฟนบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเล่นตัวจริงให้ทีมชาติอังกฤษรู้ผมรู้ทุกอย่างแหละแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมจำเป็นต้องส่งเขาลงในเวลาที่ผมคิดว่ามันไม่ควร มันคือการตัดสินใจของผมสโตนก็เลยถามยิงกลับไปครับว่า ตลอดมาเนี่ยคุณพูดถึงนักเตะ Academy แต่เหมือนคุณจะไม่เชื่อใจนักเตะ Academy นะอโมริมก็ถามว่า ทำไมอ่ะแล้วทำไมผมถึงไม่เชื่อใจคือย้อนกลับไปถามสโตนสโตนก็บอกว่าอ่ะก็เพราะว่าคุณไม่เคยเลือกพวกเขาเลยไงอโมริมก็บอกว่าอ้าวไม่เคยเลยเหรอก็คอบบี้เมนูไงอยู่ในชื่อ นะครับสโตนก็เลยยิงถามกลับไปอ้าวแล้วเชียร์เลซี่ล่ะเชียร์เลซี่คือดาวรุ่งตัวริมเส้นที่อโมริม เอามาติดทีมอยู่หลายเกมแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้โอกาสประเดิมสนามสักทีนะครับแล้วก็เป็นตัวริมเส้นที่ใช้คำว่าถ้าเป็นแฟนๆสายเยาวชนก็จะรู้ว่านี่คือ wonderkid ที่แบบ อยู่ในชุดเยาวชนเด่นมากนะครับ กลิ่นการเล่นของเลซี่ไม่ได้บอกว่าความสามารถศักยภาพตอนนี้นะหมายถึงกลิ่นการเล่นบางอย่าง นะครับ มีการนำมาเปรียบเทียบกับฟิลโฟเดน วิธีการเล่นนะ นะแต่สุดท้ายเลซี่ก็ยังไม่ได้ลงเดบิวต์นะครับหรือว่าลงประเดิมสนามสักทีอโมริมก็เลยตอบไซมอนสโตนว่า สถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้จะให้ผมส่งเชียร์เลซี่ วงเล็บที่ประสบการณ์ไม่มีลงเล่นเหรอ และบางทีตอนที่ไบรอันเอมเบอร์โมไม่อยู่ผมก็เลือกอามัดเพราะว่าผมสามารถใช้วิงแบ็กคนอื่นได้ และบางครั้งมันก็ยากนะคือคุณจะถามผมใช่ไหมว่าทำไมผมถึงไม่ส่งเชียร์เลซี่ลง ทั้งที่ผมเนี่ยก็มีนักเตะคนอื่นๆที่เป็นนักเตะระดับทีมชาติชุดใหญ่แล้วพวกเขาอยู่บนนั่งสำรองในเมื่อผมมีนักเตะระดับทีมชาติหลายคนแล้วผมจะส่งเลซี่ลงทำไม ผมก็ต้องพยายามส่งนักเตะที่ดีที่สุดนักเตะที่เตรียมพร้อมมามากที่สุดเพื่อเอาชนะเกมให้ได้ไงนี่คือสิ่งที่อโมริมตอบกลับไปยังไซมอนสโตน นะครับบางที อันนี้ผม ใส่ความเห็นตัวเองไปนิดนึงนะครับขออนุญาตคือบางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่อโมริมเขาต้อง ยึดอะยึดเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่เขาคิดมัน ไม่ผิด นะครับ มันอาจจะเหมือนกับที่นักวิเคราะห์กับสื่อเนี่ยเขาเคย คุยกันไว้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการยึดมั่นกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับหรือว่ายึดมั่นกับการส่งผู้เล่นลงยึดมั่นกับแผนการเล่นเนี่ย เขาพยายามที่จะ ยึดกับสิ่งที่ตัวเองคิด เพราะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตามนักข่าวบอกเปลี่ยนตามแฟนบอลบอกนะครับแล้วมันดีขึ้นก็แปลว่าสิ่งที่เขาคิด ปรัชญาที่เขาคิดเนี่ยมันไม่ถูกอันนี้คือสิ่งที่มีบางส่วนวิเคราะห์ไว้นะครับว่าทำไมอาโมริมถึงต้องแบบยืนหยัด หรือว่าโต้ตอบกับผู้สื่อข่าวเถียงอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโพสต์หนึ่งจาก Account Instagram นะครับที่ชื่อว่า Motivating Sport นะครับเนื้อหาเนี่ยก็เป็นโค้ดที่อ้างอิงในการให้สัมภาษณ์ของอโมริมก่อนเกมกับเวสต์แฮมคือก่อนเกมกับเวสต์แฮมเขาก็มองว่าเมนูเนี่ยนะเป็นนักเตะระดับตัวจริงเหมือนกับนักเตะทุกคนครับแต่ว่าเขาต้องทำหน้าที่เลือกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมัน ก็แค่ว่าเมนูไม่ได้รับเลือกแค่นั้นเอง นะพอล สโคลส์เองก็อ้างอิงจาก โพสต์นี้นี่แหละนะครับแล้วก็ มีการ เขาเรียกว่าไงอ่ะก็คือแชร์ story นี้ไปต่อแล้วก็เขียนเติมด้านล่างเพื่อให้วิจารณ์รูเบนอโมริม นะครับสโคลส์ก็บอกว่า B U L L S H I T เลยอะนะครับก็คือเหลวไหลสิ้นดีนะครับเด็กคนนี้กำลังจะถูกทำลายแล้วเพราะไม่ได้ถูกใช้งานในทีมที่ควบคุมเกมฟุตบอลไม่ได้เลยผมเกลียดเวลาที่เห็นนักเตะเยาวชนของสโมสรต้องย้ายทีมนะแต่ตอนนี้มันอาจจะดีที่สุดคอบบี้เมนูแล้วแหละแค่นี้ก็เกินพอละมันพอละพอกันที นะครับก็คือเห็นใจ คอบบี้เมนูแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โหอโมริมถ้าคุณจะไม่ใช้ขนาดนี้ก็ปล่อยเขาไปเถอะปล่อยให้น้องเขาไปมีชีวิตมีอนาคตดีๆเถอะอะไรแบบนี้นะครับคือ ในความคิดเห็นของแฟนบอลบางส่วนนะครับ พอล สโคลส์เป็น อดีตนักเตะที่หลายครั้งก็ใส่กุนซือแมนยูไนเต็ดแรง นะครับก็พูดถึงอโมริมนี่แหละ นะครับหรือว่าอาจจะวิจารณ์นักเตะแรงๆนะครับแต่ว่าใน part นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะมีแฟนบอลบางส่วนหรือว่าหลายส่วนที่เห็นด้วย กับพอล สโคลส์หรือเปล่า นะครับแต่ว่า จังหวะมันพอดิบพอดีมากเลยครับเพราะว่าหลังจากที่โอ้โหผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามเกี่ยวกับเมนูอโมริมเขาก็ ปกป้องความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็ ปกป้องการตัดสินใจของตัวเองคือยืนหยัดว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกเมนูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขามพอดิบพอดีมากเลยเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย มันก็มีรายงานเข้ามาจากลอรี่วิทเวล tier หนึ่ง The Athletic นะครับแล้วก็มาร์คริชลีย์ tier สองจาก The Athletic ก็คือผู้สื่อข่าวระดับต้นๆนะครับรายงานเข้ามาว่าคอบบี้เมนูพร้อมแล้วที่จะขอย้ายแบบยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคมหลังจากที่รู้สึกผิดหวังอย่างหนักกับการไม่ได้ลงสนามภายใต้การคุมทีมของอโมริมครับแต่ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยคาดว่าจะรอให้ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ จบลงก่อน ซึ่งมันจะจบลงประมาณช่วงกลางเดือนมกราคมเมื่อช่วงกลางตลาดหน้าหนาวนะครับ แล้วค่อยมาตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเมนูอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะว่าสโมสรยังไม่แน่ชัดว่าทัวร์นาเมนต์นี้ จะส่งผลอย่างไรต่อขนาดทีมนะครับ เพราะว่าไอวอรี่โคสต์ โมร็อกโก แล้วก็ แคเมรูนที่เข้ารอบสุดท้ายไปเล่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะตกรอบไหน นะครับ คือเขาก็เล่าย้อนความมานะครับว่าแมนยูไนเต็ดไม่อนุญาตให้เมนูย้ายแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่จริงๆคือเมนูก็แสดงความจำนง ขอย้ายยืมไปแล้วทีหนึ่งแต่ว่าอาโมริมก็ใช้เขาค่อนข้างจะ จำกัดอยู่ดีนะครับเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนาทีครับแล้วก็ลงครบเก้าสิบนาทีแค่เกมคาราบาวคัพกับกริมสบี้ทาวน์คือ ตอนนี้ tier ของเมนูใน squad อะคือแบบนักเตะสำรองเลยแหละนะครับจะบอกว่าหมุนเวียนก็ยังไม่ได้หมุนขนาดนั้น เป็นตัวสำรองเลย นะครับแล้วก็คริชลี่กับ ลอรี่วิทเวลเนี่ย เขาก็ทิ้งท้ายนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมชั่งใจ ว่าการเก็บเมนูไว้ใช้งานในครึ่งหลังของซีซั่นเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่าหรือว่าควรจะปล่อยให้เขาย้ายทีมเพื่อได้ลงเล่นสม่ำเสมอเพราะว่ามีฟุตบอลโลกอยู่ในช่วงกลางปีนี้นะครับซึ่งก็จะช่วยคงมูลค่าของเขาไว้ถ้ามีการพิจารณาขายช่วงซัมเมอร์เนี่ยเมนูมีความต้องการย้ายไปต่างประเทศหากต้องออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่บาเยิร์นมิวนิกเป็นหนึ่งในสโมสรที่เคยแสดงความสนใจมาก่อนฉะนั้นโอ้โห คือ จากความเห็นที่ได้อ่านของพวกเราแฟนบอลนะครับคือพวกเราไม่ได้อยากให้เมนูย้าย คือถ้าย้ายยืมเนี่ยโอเคไปหาประสบการณ์แต่ถ้าย้ายขาดไปเลยมันก็มีความรู้สึกเสียดาย นะครับแต่ก็อย่างที่บอกคือถ้าสมมติยังเป็นอโมริมคุมยังเป็นแผนนี้ นะครับแล้วถ้าเวลาลงสนามของเมนูในระยะยาวไม่ใช่แค่ ในซีซั่นนี้มันน้อยลงจริงๆเนี่ยบางทีตัวนักเตะเนี่ย รักสโมสรก็รักแต่ว่าเขาก็ต้องคิดถึงอนาคตของตัวเองด้วยเพราะว่า เขาก็ต้องเล่นฟุตบอลอะเนาะ เรื่องนี้คริสวีเลอร์นะครับ tier สามจาก Daily Mail ก็มีการต่อยอดมานะครับแล้วก็รายงานเสริมเข้ามาว่าคอบบี้เมนูจะมีตัวเลือกอย่างน้อยสิบสองสโมสรครับถ้าเขาได้รับอนุญาตให้ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบยืมตัวในเดือนมกราคม นะครับซึ่งโอ้โหสโมสรที่ให้ความสนใจคอบบี้เมนูก็เยอะมากๆนะครับ Daily Mail เนี่ยเขาเปิดเผยได้นะว่าแชมป์กัลโช่เซเรียอายังคงต้องการยืมเมนูจนจบฤดูกาลและเป็นหนึ่งในสโมสรจำนวนกว่าหนึ่งโหลนะครับที่มันเยอะมากๆนะครับจากอิตาลีจากอังกฤษจากสเปนแล้วก็เยอรมนีที่แสดงความสนใจอยากดึงเขาไปร่วมทีมนะครับซึ่งถ้า พูดถึงแชมป์เซเรียอาแล้ว นะครับก็คงจะหมายถึงทางนาโปลีนี่แหละนะครับที่ซีซั่นก่อนเพิ่งคว้าแชมป์ไปได้ ทีนี้เขาบอกต่อนะครับว่าความหวังของเมนูในการย้ายทีมอาจจะขึ้นอยู่กับว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถเซ็นสัญญากองกลางได้ในเดือนมกราคมหรือเปล่าหลังจากที่สโมสรเนี่ย ไม่ได้ให้เขาย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับคริสวิลเลอร์ใช้คำว่าขวางการย้ายทีมเลยนะ เพราะว่าตอนซัมเมอร์เนี่ยสโมสรต้องการคาร์ลอสบาเลบานะครับแต่ว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นทีนี้สถานการณ์ในช่วงปีใหม่เนี่ย มันก็มีข่าวโยงกับคอนเนอร์กาลาเกอร์กลางของแอตเลติโกมาดริดซึ่งสโมสรก็ตั้งใจจะแค่ยืมนี่แหละ เพราะว่าเป้าระยะยาวอันนี้คือก็คุยเรื่องเดิมที่หลายท่านทราบอยู่แล้วนะครับ เป้าระยะยาวคือเอเลียตแอนเดอร์สันแล้วก็อดัมวอลตัน นะครับอาจจะมีการกลับไปพูดคุยกับไทเลอร์ดัมส์ของบอร์นมัธมีชื่อใหม่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ชูเอาโกเมสของวูฟ นะครับแต่ว่าอย่างที่เราเคยคุยกันมาในไลฟ์หรือว่าในหลายๆคลิปว่าท้ายที่สุดเนี่ย การที่เมนูย้ายนะครับถ้าย้ายแบบยืมตัว มันก็อาจจะ เป็นการเปิดทางให้มีมิดฟิลด์ตัวใหม่เข้ามา เพราะว่า squad มันก็เหลือแค่นี้ไม่ได้ นะครับก็ ทำอะไรก็ทำให้เด็ดขาดนะครับอันนี้คือส่วนตัวดูบอลแนทเสริมแล้วนะอย่ากักกันเลย นะครับตัดสินใจให้เด็ดขาดสักทางใดทางหนึ่ง การสร้างทีมมันจะได้ไปต่อในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นใครอยากไปเล่นที่อื่นก็ไป นะครับส่วนคอบบี้เมนูในมุมผมก็ น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจขออนุญาต ใส่ความเห็นตัวเองไปเพิ่มเติม ว่า คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณพูดถึงตัวรุกที่ส่งลงไปเมนูควรจะได้โอกาสลงเล่น ถ้าคุณพูดถึงนักเตะที่จะไปเก็บบอลสองได้เพราะคุณให้สัมภาษณ์ว่าแมนเต็ดเก็บบอลสองไม่ได้ถูกไหม ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเมนูก็ควรจะได้ลงสนาม บ้าง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไปกับบอลได้ดี นะครับคุมจังหวะเกมได้ พาบอลขึ้นหน้าจ่ายบอลให้เพื่อนทำให้เกมมันนิ่งได้คุณต้องการนักเตะแบบเมนูเพื่อทำเกมให้นิ่งในสถานการณ์ที่คุณมีคาเซมิโร่อยู่แล้วในสนามตอนนั้นแล้วคุณไม่ได้เปลี่ยนคาเซมิโร่ออกแต่คุณเลือกอูกาเต้ลง นี่คือสิ่งที่แฟนๆบางส่วนเขาก็ไม่โอเคกัน เรื่องนี้แกรี่เนวิลก็ไม่ได้โอเคนะครับคือ อันนี้คือเขาพูดใน Sky Sports เลย ขออนุญาต แปลเป็นตัวของแกรี่เลยนะครับ แกรี่บอกว่าก่อนเกมคืนนี้ ผมคุยกับรูเบน อโมริมแล้วผมก็พูดถึงโอกาสของ เขานะในการไต่ขึ้นตารางกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าของตาราง ทาบอันดับที่สี่แล้วก็เริ่มวาดภาพเริ่มจะมองภาพได้ละว่าซีซั่นนี้มันจะออกหน้าไหนได้บ้างแต่มาตอนนี้พวกเขาพลาดโอกาสแบบชัดๆไปสองครั้งติดกันทั้งที่จริงๆแค่หนึ่งในสองเกมนี้พวกเขาก็น่าจะขึ้นไปอยู่อันดับสองอันดับสามได้แล้ว มันมีท่าเยอะเกินไปมันเกือบเยอะเกินไปมันควรจะและน่าจะเยอะเกินไปอโมริมต้องโกรธต้องหงุดหงิดแล้วก็ผิดหวังมากแน่ๆแล้วเราก็เห็นจากสีหน้าของผู้บริหารด้วยเจสันวิลค็อกซ์โอมาบาราดาทุกคนต้องผิดหวังกันหมด แกรี่บอกว่าผมเคยพูดไปแล้วว่าทีมนึงเนี่ยอาจจะทำพลาดแบบนี้ได้ครั้งหนึ่งแต่มันเกิดขึ้นสองครั้งติดต่อกันแบบนี้มันเริ่มกลายเป็น ลักษณะของทีมมันเริ่มเป็น character ของทีมแล้วและนี่คือโอกาสมหาศาลที่ทีมเนี่ยพลาดไป คือถ้าคุณดูโปรแกรมที่วางไว้เนี่ยเอเวอร์ตันพาเลสพวกเขาชนะเกมที่ ยากที่สุดนะอย่างการบุกไปเยือนพาเลสซึ่งแมนยูไนเต็ดแม้กระทั่งสี่เกมก่อนหน้าก่อนหน้าเกมสัปดาห์ก่อนเนี่ย คุณยังยิงพาเลสไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวแต่คุณบุกไปชนะพาเลสได้ แต่คุณแพ้เอเวอร์ตันคาบ้าน คุณได้แค่แต้มเดียวกับเวสต์แฮม แล้วคุณมีเกมวูฟในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ คุณก็จะคิดว่า สิบ แต้มตรงนี้มันสามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากในลีก พวกเขาสามารถขึ้นไปอยู่ที่สาม แล้วเริ่มคิดถึงช่วงโปรแกรมตอนที่ทุกทีมกลับมาเล่นฟุตบอลยุโรปและฟุตบอลถ้วยในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมได้เลย แกรี่พยายามจะสื่อว่า เราไม่ได้เตะบอลยุโรป เราควรจะตุนแต้มให้ได้เยอะที่สุด ในช่วงเวลาที่ทีมอื่นก็ไป โอ้โห อัดกับเกมยุโรปกัน เราควรจะตุนแต้ม ทีมที่ไม่ได้ไปบอลยุโรป คุณมีโอกาสที่จะเก็บแต้มรัวๆ โดยที่สภาพนักเตะ คุณเนี่ยไม่ได้ล้าเพราะว่าคุณเตะแค่ถ้วยเดียว แต่โชคร้ายครับ อันนี้เนวิลพูดต่อ พวกเขาไม่เคยคว้าโอกาสเหล่านั้นเอาไว้เพื่อขึ้นไปอยู่ข้างบนจริงๆ และผมไม่เข้าใจเลย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทำตอนนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันขาดความเข้มข้น ไม่มีความกระตือรือร้น ไม่เข้าใจจังหวะการเล่นที่มันช้า ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เสี่ยงให้มากกว่านี้ อโมริมไม่มีทางบอกลูกทีมให้ลงไปเล่นแบบนี้แน่ๆ จริงๆอ่ะผมรู้ด้วยซ้ำว่าเขาไม่ได้พูดแบบนั้นหรอก เพราะว่าในสัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยนะครับ ผมแล้วก็พีทคือปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ย คุยกันแล้วครับ และอโมริมก็บอกเองว่าเขาต้องการความเข้มข้นตั้งแต่นาทีแรก เว้นแต่ว่าเขาจะกลับใจแบบกระทันหัน แล้วก็ทำให้ทีมเล่นชิลๆ บอกให้ทีมเล่นแบบเช้าชามเย็นชาม ซึ่งเขาไม่เป็นแบบนั้นหรอก เขาไม่มีทางจะเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วก็บอกว่าพวกนายเล่น slow slow เล่นช้าๆนะคืนนี้ คือเขาไม่พูดแบบนั้นหรอก เขาต้องพูดว่าขยับบอลให้เร็ว วิ่งไปข้างหน้า เล่นให้มันมีพลังหน่อย แล้วก็เล่นให้คู่ต่อสู้รู้สึกว่าเราเป็นอันตรายต่อพวกเขา แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกลับไม่ปรากฏในสนามเลย แต่ดูนะ พูดต่อไปก็มีประโยชน์แล้วแหละ พวกเขาดีไม่พอ พวกเขาดีไม่พอเท่าที่ผมคิดว่ารูเบน อโมริมต้องการให้เป็น พวกเขาดีไม่พอเท่าที่คนบริหารซันฝั่งผู้บริหารอยากให้เป็น และแน่นอนว่าไม่ดีเท่าที่ผมอยากให้เป็นด้วย ผมไม่ได้เห็นใครในสนามที่ดูเหมือนไม่อยากเล่นนะ ผมไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรเลยที่บ่งบอกว่านักเตะไม่เอาโค้ชแล้ว มันไม่มีแบบนั้นเลย แต่ทำไมเราถึงไม่เห็นท่าทีที่ดุดันจิตใจที่แข็งแกร่งและทัศนคติที่หิวกระหายต่อเกมล่ะ เนวิลพูดในเชิงของการโจมตีไปที่นักเตะมากกว่านะครับ ยังไม่ได้โจมตีไปที่อโมริมมากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าอ่ะมุมหนึ่งเนี่ยมองกลางๆทุกครั้งเวลาทีมผลงานไม่ดีนะครับ ทั้งโค้ชทั้งนักเตะก็ต้องรับไปด้วยกันนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะการเปลี่ยนตัวของอโมริมที่อ่ะคุณจะบอกว่าเปลี่ยนถูกต้องแล้วหรือไม่ถูกต้อง แต่ว่ามันส่งผลต่อเกมแน่นอน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวสุดท้ายกันนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Suzuki นะครับ มอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มนะครับ รับ Motor Expo กับ All New Suzuki Fronx ครับรับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท พร้อมสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปีครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พบข้อเสนอสุดคุ้มครับ เฉพาะช่วงงาน Motor Expo นะครับ วันนี้ถึง สิบ ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับ ฝากเครื่องขนน้องชายไข่กรูมมิ่งครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับ หมดปัญหาขนรุงรัง ด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมมิ่งนะครับ แล้วก็ฝากไว้นะครับกับทางเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือดีต่อสุขภาพไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็พกพาง่ายนะครับเมล็ดฟักทองเป็นแหล่งของแร่ธาตุสังกะสีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายครับ ไปจัดกันได้ที่ TikTok Shop นะครับ แอส ไอ ตรามือ Official Shopee Lazada ที่ บี เค วาย Official Store แล้วก็ เซเว่น อีเลฟเว่น Big C ซี เจ Lotus The Mall Tops แล้วก็ร้านค้าชั้นนำอื่นๆ ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ข่าวสุดท้ายวันนี้ครับ ไปว่ากันที่ความเห็นของแฟนบอลบ้างแล้ว ซึ่งก็เป็นความเห็นของแฟนบอลบางส่วนของต่างประเทศ ซึ่งแฟนบอลอย่างที่เราทราบกันนะครับ ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป บางส่วนซึ่งเยอะแค่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็บอกว่าเอ้ยให้เวลาอาโมริมไปสักสามตลาด ให้เวลาอาโมริมทำจนครบสัญญาหานักเตะให้เขาก่อน อันนี้ส่วนหนึ่งก็ว่าไปผมไม่ได้ไปก้าวล่วง เพราะว่าส่วนตัวผมเองผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าผลงานเนี่ยมันต้องวัดหน้างานเวลานั้น มันต้องมีการประเมินในแต่ละช่วงเวลา คือแต่ละช่วงเวลาถ้าคุณทำผลงานได้โอเคนะครับ อยู่ในกลุ่มนำหรือว่าอยู่ในจุดที่สามารถทำแต้มไปข้างบนได้ คุณก็ได้ไปต่อนะครับ คือถามว่าช่วงนี้มันวิกฤตไหม ถ้าพูดถึงเรื่องของคะแนนนะครับ พูดตรงๆก็คือมันยังไม่ขนาดนั้น เพราะว่าอ่ะถ้าคุณพูดถึง top four ตอนนี้มันตาม top four ตอนนี้แค่สองคะแนนครับ ฉะนั้นอันนี้ผมพูดกลางๆนะ เพราะผมเข้าใจว่าหลายท่านอันนี้เราคุยตรงๆหลายๆท่านก็อาโมริมเอาแล้ว คือถ้าประเมินแค่ตารางคะแนนเนี่ยอาโมริมยังรอดอยู่ แต่ผมว่าสิ่งที่แฟนๆรู้สึกแบบภาษาอังกฤษจะมีคำว่า fed up อ่ะก็คือคำว่าเหลืออดแล้ว พอแล้วเหนื่อยแล้วก็คืออะไรที่มันเป็นแบบซ้ำๆเดิมๆ เกมที่มันควรจะชนะชนะไม่ได้ หรือว่าทัศนคติของการเปลี่ยนตัว ทัศนคติของการสั่งให้นักเตะลงไปบู๊ในเกมนะครับ บางเกมมันต้องกดให้ขาดชนะให้ขาดมันทำไม่ได้สักทีจริงอยู่เกมเจอทีมใหญ่ คุณพลิกกลับมาชนะได้ แต่สถานการณ์ที่ทีมต้องโตใหญ่กว่าเขา ทีมต้องเล่นให้โตขึ้นมันทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแฟนๆที่ผมว่าเขาไม่โอเคกัน บางคนไม่โอเคมานานแล้ว บางคนเริ่มจะไม่โอเค มันไม่ใช่ตารางคะแนน แต่มันอยู่ที่เรื่องของทัศนคติในการลงไป ลงไปเล่นลงไปแข่งในแต่ละเกมของอโมริมรวมถึงการเปลี่ยนตัวนะครับที่มัน พลาดหลายครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกอันนี้ยังไม่รวมในเรื่องของแผนการเล่นหลังสามที่คือมันก็ดีในในวันที่ทีมชนะแหละแต่ว่าแฟนๆบางส่วนก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนที่ทีมต้องการสกอร์อ่ะคุณลดกองหลังสักคนหนึ่งก็ได้ส่งตัวรุกไปข้างบนก็ได้เพื่อเสี่ยงหน่อย มันเป็นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันผิดพลาดกันมานานแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ผมก็ต้องย้ำอ่ะพวกเราแฟนบอลยูไนเต็ดก็มีหลายส่วนบางท่านก็คงอยากให้ เขาเรียกว่าไงอยากให้อโมริมได้โอกาสต่อ support กันต่อไปแต่ว่าเรื่องนี้ผมเห็นต่างอยู่เรื่องเดียวคือหลายท่านจะ ให้โอกาสอโมริมอยู่ผมไม่ติดนะและหลายท่านอีกฟากหนึ่งก็อยากจะเปลี่ยนโค้ชแล้ว สิ่งที่ผมจะบอกคือ ถ้าคุณจะ support อโมริม วันไหนก็ตามที่ ทีมแพ้นะครับ ถ้าคุณปกป้องนักเตะ คุณก็ต้อง คือโค้ชกับนักเตะมันต้องไปในทิศทางเดียวกัน นะครับคุณไม่สามารถแค่จะปกปกป้องโค้ชแล้วก็วิจารณ์นักเตะได้คุณไม่สามารถโยนบาปให้กับนักเตะแล้วก็บอกว่า เนี่ย นักเตะมันเล่นไม่ได้แต่โค้ชดีแล้วไม่ใช่ในเมื่อนักเตะกับโค้ชคุณต้องทำงานร่วมกัน ไปเก็บผลการแข่งขันฉะนั้นอันนี้ในส่วนตัวผมนะครับถ้าสมมติว่าคุณจะ วิจารณ์ถ้าเป็นผมนะผมวิจารณ์หมดนักเตะผมก็ไม่เว้นแต่ถ้าเกิดทำดีก็เช่นกันทั้งสองฝาก นะครับมันทำงานร่วมกัน มันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยกันแต่ขณะเดียวกันนะครับนี่คือความเห็นของแฟนเบสหรือว่าแฟนบอลบางส่วน นะครับที่เขารู้สึกแบบเหนื่อยหน่ายกับเรื่องของรูเบน อโมริมแล้วนะครับ บางส่วนเนี่ยของต่างประเทศนะเขาก็ต้องการคนที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนคนที่กล้าหาญพอที่จะพาทีมเอาชนะให้ได้ นะครับซึ่ง เขาก็มีการพูดถึงเชส ฟาเบกัสอันนี้ไม่รวม สิ่งที่โอ้โหตำนานพิซซ่าเกตตอนที่เชสมีเรื่องกับป๋านะครับแต่ว่ามันก็เป็นความเห็นของแฟนบอลบางส่วนที่เฮ้ยเขาดูเชสทำงานกับโคโมแล้วก็โอเคในตอนนี้ว่ะเพราะว่าตอนนี้โคโมอยู่ที่ห้านะครับของกัลโช่เซเรียแล้วก็ตามหลังมิลานแค่สี่คะแนน คือสถานการณ์โคโมตอนนี้ อยู่ในจุดที่ดีมากในการลุ้นไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับแล้วก็มีแฟนบอลท่านหนึ่งนะคือเขาบอกว่าโหตอนนี้เชสทำงานกับโคโมดีมากเลย ก็น่าสนใจอ่ะนะครับถ้าสมมุติเขามาจะดีมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยแหละครับ แฟนบอลได้ความเห็นนะครับหลังจากที่ มี แอคหนึ่งชื่อ ไอ ดี ดี อาร์ เอส นะครับเขาเอาคลิปของเชสขึ้นมานะครับแล้วก็มีหลายคนเลยนะที่เขาแสดงความเห็นเป็นลักษณะคล้ายกันนะครับท่านหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยเชสคือคนเดียวที่ผมต้องการ นะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าผมเอาไฟเบกาสกันเขารู้จักพรีเมียร์ลีกทั้งนอกทั้งในนะครับแล้วก็เป็นคนที่โอกาสเด็กๆเยาวชนแล้วก็ไม่ใช่กุนซือที่มีความเป็นเชิงลบอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยส่งใบสมัครมาได้เลย นะครับส่งใบสมัครมาได้เลยอ่ะ นะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญน่ะก็คือทัศนคติของเชสอะนะครับเวลาที่ทีมมีสกอร์นำอะนะครับเฮ้ยมันมีทัศนคติที่ดีนะ แต่ว่าก็มีแฟนบอลบางส่วนที่ก็เห็นต่างนะครับแฟนบอลบางส่วนเหล่านั้นเนี่ยก็บอกว่าอ่ะแต่เอามาถ้าคุณเอาเชสเข้ามาเนี่ยนะนักเตะพวกนี้ก็จะเลื่อยขาเก้าอี้เชสแล้วเชสก็จะโดนปลดเหมือนกับกุนซือทุกคนนี่แหละนะครับก็ว่ากันไปนะครับซึ่งหนึ่งในนักเตะของโคโมที่เฉิดฉายขึ้นมานะครับแล้วก็แฟนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการปลุกปั้นนิโกปาสนะครับนี่คือนักเตะชาวอาร์เจนไตน์นะครับนักเตะดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคือถ้าใครดูเซเรียอาทุกคนก็จะรู้ว่าตอนนี้นิโกปาสคือคือหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองมากๆนะครับของโคโมในเวลานี้ซึ่งนั่นแหละครับท้ายที่สุดมันคือความเห็นของแฟนบอลเท่านั้นนะยังไม่ใช่ข่าวนะตอนนี้หรอกเนี่ยเพราะว่าถ้าข่าวนะตอนนี้สโมสรก็ก็ก็ยังอยู่กับอโมริมนะครับเซอร์จิมเบอร์ราดาวิคอกซ์คงจะให้เวลาอโมริมต่อไปแต่ประเด็นก็คือสุดท้ายผลงานนะครับมันก็จะมันก็จะเป็นจุดวัดทุกอย่างคือตอนนี้สิ่งที่แฟนๆโต้ตอบไปแล้วมันจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมว่าฝั่งบริหารก็เห็นแต่สุดท้ายถ้าอโมริมทำมันดับไม่ดีนะครับมันก็มันก็เป็นผลงานที่ชัดเจนว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนคุณไม่สามารถที่จะเอาอีโก้ตัวเองนะครับหรือว่าเอาความคิดของคุณเนี่ยมาเอาชนะผลงานที่มันอยู่บนหน้ากระดาษได้ฉะนั้นผมย้ำตรงนี้ว่าณตอนนี้นะครับถ้าเอาแค่ผลงานในตารางซึ่งมันเป็นจุดวัดในการปลดไม่ปลดคือการปลดไม่ปลดอันนี้ผมพูดในเชิงที่ว่าถามส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เซ็งนะครับเซ็งมากแล้วก็เซ็งมาหลายรอบแล้วหลายๆครั้งที่อโมริมพลาดจริงๆนะครับในการแก้เกมในการวางหมากในการเปลี่ยนจริงแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดมาตลอดนะครับโดยที่พูดแบบไม่ได้เป็นฝั่งเซฟฝั่งออยากให้มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะว่าการจะเปลี่ยนโค้ชจริงๆนะครับหรือว่าการไล่ออกเนี่ยเอาจริงๆมันก็ต้องดูที่คะแนนเป็นหลักนะครับมันมันจะเอาแค่แบบความคิดเห็นเฮ้ยเนี่ยทรงบอลไม่มีเนี่ยเปลี่ยนบอลเปลี่ยนตัวไม่ดีมันมันไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายเขาดูที่คะแนนณตอนนี้ก็เลยจะบอกได้ว่าคะแนนน่ะถ้าเอาไปให้ผู้บริหารดูเอ้ยก็นี่ไงตาม top four แค่สองคะแนนมันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้แต่สิ่งที่ผมจะบอกคือไม่ใช่ว่าความคิดเห็นของแฟนบอลไม่สำคัญไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามถ้าแฟนบอลเริ่มที่จะส่งเสียงไม่เห็นด้วยมากขึ้นเรื่อยๆถ้าแฟนบอลเริ่มที่จะต่อต้านมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันพร้อมกับผลงานที่มันแย่ลงอันนี้บอร์ดบริหารก็ต้องฟังแล้วก็ตัดสินใจเพราะสุดท้ายโอเคอโมริมเป็นคนที่คุณเลือกมาเองแต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งอโมริมทำผลงานตามที่คุณต้องการไม่ได้นะครับคุณก็คุณก็เสียนะเพราะคุณอย่าลืมนะโอมาบาราดาคุณตั้งเป้าว่ามันแต่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในปี นี่แหละ นะครับอีกสามอีกสามปีข้างหน้าน่าจะเหลือแค่สองปีแล้วมั้ง ฉะนั้นทำได้หรือเปล่ามันก็อยู่ที่ตัวคุณคุณต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเข้ามาทำ นะครับประมาณนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้ นะครับแล้วเราพาดหัวเราไม่ได้พาดแบบคือเราเอาข่าวที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะนี่คือข่าวไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยกูอยากไล่อโมริมกูเอา เคสมาแทนไม่ใช่นะครับมีข่าวเล่าให้ฟังนี่คือรายการข่าวต้องเข้าใจประมาณนี้โดยทั่วกันนะครับโอเคเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ